มาดูโคมัตสุ พี ซี หกสิบ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นปั๊มเฟืองนะครับ ดูปั๊มนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าปั๊มเดิมหรือเปล่า น่าจะเดิมอยู่นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ <coughs> เนี่ยตัวเดินนะครับ ช่วงล่างยังโอเคนะครับ ช่วงล่างน่าจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะครับ อ้าว เป็นเครื่อง หกสิบ รุ่นห้านะครับ เนี่ย ดูกันเลยนะครับ อายุอานามนี่ผมว่าน่าจะ สี่สิบห้าสิบ ปีได้ไหมครับ ถ้าใครรู้นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับทุกคน นี่ครับ ท่อพักท่อเสียเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นรถในไซต์งานก่อสร้างนะครับ บูมอาร์มก็มีรอยบ้างนะครับ มาดูบุ้งกีนะครับ เท่ากับ พี ซี เก้าสิบ เลยนะครับ คันนี้ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โห มีลายยักษ์ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าลายยักษ์ใช้ได้ไหมนะครับ นี่ครับ สาย โอ้โห ดูสลักนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ คุณทวดนะครับ น่าจะเรียกคุณทวดได้นะครับทุกคนก็สภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ไฟเอ็มนี่ไม่มีผุเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ดูประตูครับ ตรงประตู คันนี้ไม่ได้ขายหรืออะไรนะครับ ถ่ายให้ชมเฉยๆนะครับดูกรองอากาศนะครับ โคตรน่ารักเลยนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้เป็นแพร control หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่คันนี้เป็น control ลูกหมากนะครับ โอ้ น่าจะใช่นะครับ นะครับ control นะครับ นะครับ ดูเครื่องครับ เครื่องนี่ไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ แต่หม้อน้ำนี่น่าจะมีอาการตันนะครับ ดูคราบสนิมนะครับ ก็ สภาพนี้ก็ตามกาลเวลานะครับ เหมาะสำหรับ ตักทรายใส่โม้ปูนนะครับ หรือว่าทำงานก่อสร้างนะครับ สภาพนี้ ถ้าเอาไปทำงานขุดดินนะครับทำงานอย่างอื่น น่าจะไม่ไหวนะครับ ดูล้อนำนะครับ โอ้ช่วงล่างนี่ก็พอได้นะครับ สวยๆอยู่นะครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใบแท็กยังหนานะครับนี่ครับสภาพอย่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาไปทำงานตักดินนี่ ก็พอได้นะครับ แต่ถ้าดินแข็งๆนี่ไม่น่าจะไหวครับ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันหน่อยนะครับ นี่ครับ กุญแจไม่ถอดด้วยนะครับทุกคน ดู control นะครับ โอ้ control ยังนิ่มๆนะครับ ลูกหมากนะครับเนี่ยไม่ใช่น้ำมันนะครับ โอ้โห ก็คลิปนี้พามาชมความคลาสสิกของรถแมคโครโคมัสุรุ่นเก่านะครับ สุนีวานิชนะครับ น่าจะเป็นชื่อของ ของเจ้าของรถนะครับ หรือว่าห้างนะครับ สมัยนี้มีแต่รถใหม่ๆนะครับ ที่ใช้กันรุ่นเก่าๆนี่หายากนะครับและส่วนหนึ่งก็จะเอาเข้าลง เอาเอาไปตัดนะครับ ตัดเป็นเศษเหล็กเป็นอะไรนะครับทุกคนวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันหน้าคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ